ในชีวิตประจำวันของคนจำนวนมาก ตู้เย็นถูกมองว่าเป็นผู้ช่วยสำคัญในการถนอมอาหารทำให้อาหารเก็บได้นานขึ้น ดูสดใหม่ และปลอดภัยจากการบูดเสีย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่อาหารทุกชนิดที่เหมาะจะนำไปแช่ในตู้เย็นเสมอไป บางอย่างเมื่อเก็บผิดวิธี อาจทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลง รสชาติเปลี่ยน เนื้อสัมผัสเสีย หรือที่น่ากังวลกว่านั้นคือ อาจก่อให้เกิดสารที่ส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวได้ โดยเฉพาะเมื่อมีการอุ่นซ้ำหรือเก็บไว้นานเกินไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีข้อมูลด้านสุขภาพจำนวนมากที่เชื่อมโยงพฤติกรรมการเก็บและบริโภคอาหาร กับความเสี่ยงของโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง ซึ่งแม้โรคมะเร็งจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการสะสมของปัจจัยหลายด้าน ทั้งอาหารการกิน วิถีชีวิต สิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมซ้ำๆในระยะยาว การกินอาหารที่เสื่อมคุณภาพ หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจากการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม ก็ถือเป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้าม หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า อาหารบางชนิดเมื่อแช่ในตู้เย็นแล้ว แม้จะดูไม่บูด ไม่มีกลิ่น และยังรับประทานได้ตามปกติ แต่ภายในอาจมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอาหาร หรือการก่อตัวของสารบางอย่างที่ไม่เป็นมิตรต่อร่างกาย โดยเฉพาะหากนำไปอุ่นซ้ำหลายครั้ง หรือเก็บค้างคืนเป็นประจำ พฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ หากทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยที่เราไม่รู้ตัว บทความนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในการแช่อาหารบางชนิดไว้ในตู้เย็น เพื่อให้คุณตระหนักและระมัดระวังมากขึ้น ในการเลือกวิธีเก็บอาหารอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อสร้างความตื่นตระหนก แต่เพื่อให้คุณและคนในครอบครัว ลดความเสี่ยงจากโรคร้ายในระยะยาว และดูแลสุขภาพได้อย่างรอบคอบยิ่งขึ้น จากเรื่องใกล้ตัวที่สุดอย่างอาหาร
ข้อที่ 1 อาหารประเภทผักใบเขียวที่ปรุงสุกแล้ว และนำไปแช่ตู้เย็น โดยเฉพาะผักอย่างผักโขม คะน้า ตำลึง หรือผักกาดต่างๆ ถือเป็นอาหารที่หลายคนมักทำกินครั้งละมากๆ แล้วเก็บไว้รับประทานต่อในมื้อถัดไป ซึ่งพฤติกรรมนี้ดูเหมือนจะประหยัดและสะดวก แต่ในความเป็นจริงแล้วมีความเสี่ยงที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน ผักใบเขียวตามธรรมชาติมีสารไนเตรตอยู่ในปริมาณหนึ่ง เมื่อผ่านการปรุงสุกแล้วปล่อยให้เย็น จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็น สารไนเตรตเหล่านี้อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไนไตรได้ โดยเฉพาะหากเก็บไว้นาน หรือมีการอุ่นซ้ำหลายครั้ง ไนไตรเป็นสารที่เมื่อเข้าสู่ร่างกาย สามารถทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหาร และโปรตีนบางชนิด กลายเป็นสารกลุ่มไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารที่มีการศึกษาพบว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาว หากได้รับในปริมาณสะสมอย่างต่อเนื่อง แม้การกินเพียงครั้งสองครั้งจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายทันที แต่สำหรับคนที่มีพฤติกรรมกินผักปรุงสุกแช่ตู้เย็นแล้วอุ่นซ้ำเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ ความเสี่ยงก็จะค่อยๆสะสมโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้การแช่ผักใบเขียวที่ปรุงสุกแล้วในตู้เย็น ยังทำให้คุณค่าทางโภชนาการหลายอย่างลดลงอย่างมาก วิตามินที่สำคัญ เช่น วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ จะเสื่อมสภาพได้ง่ายเมื่อถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่ด้อยคุณภาพ แต่กลับได้รับสารที่อาจเป็นอันตรายเพิ่มขึ้น ย่อมส่งผลเสียต่อสมดุลของสุขภาพในระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ และเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคร้ายได้ ดังนั้น ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือควรปรุงผักใบเขียวให้พอเหมาะกับการรับประทานในแต่ละมื้อ หากจำเป็นต้องเก็บจริง ๆ ควรเก็บในระยะเวลาสั้นที่สุด และหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำหลายครั้ง เพราะแม้ตู้เย็นจะช่วยชะลอการบูดเสียของอาหารได้ แต่ก็ไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่อาจส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้ในระยะยาว
ข้อที่ 2 มันฝรั่งที่ปรุงสุกแล้ว และนำไปแช่ตู้เย็น เป็นอีกหนึ่งอาหารใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามความเสี่ยงอย่างมาก มันฝรั่งเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ได้รับความนิยมสูง ไม่ว่าจะเป็นการต้ม ผัด ทอด หรืออบ หลายครอบครัวมักทำมันฝรั่งสุกไว้ล่วงหน้า แล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อประหยัดเวลา จากนั้นค่อยนำมาอุ่นหรือทอดซ้ำในมื้อถัดไป ซึ่งพฤติกรรมนี้เองที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวโดยไม่รู้ตัว เมื่อมันฝรั่งถูกปรุงสุกแล้ว โดยเฉพาะมันฝรั่งต้มหรืออบ หากนำไปแช่ตู้เย็น แป้งภายในมันฝรั่งจะเกิดการเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีบางส่วน และเมื่อถูกนำไปอุ่นซ้ำหรือทอดซ้ำในอุณหภูมิสูง จะเพิ่มโอกาสในการเกิดสารอะคริลาไมด์ซึ่งเป็นสารที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจอย่างมาก เพราะมีการจัดอยู่ในกลุ่มสารที่อาจก่อมะเร็ง หากได้รับในปริมาณมากหรือสะสมเป็นเวลานาน โดยเฉพาะจากการบริโภคอาหารเดิมซ้ำๆเป็นประจำ อันตรายของอะคริลาไมด์ไม่ได้แสดงผลทันทีหลังรับประทาน แต่จะค่อยๆสะสมในร่างกาย สารนี้สามารถสร้างความเสียหายต่อเซลล์ และอาจกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติของการแบ่งตัวของเซลล์ในระยะยาว ยิ่งในคนที่ชอบกินมันฝรั่งทอด มันบดอุ่นซ้ำ หรืออาหารแปรรูปจากมันฝรั่งที่ผ่านการแช่เย็นแล้วนำมาทอดซ้ำบ่อยๆ ความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เด็ก หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ นอกจากนี้การแช่มันฝรั่งสุกในตู้เย็นยังทำให้รสชาติและคุณค่าทางโภชนาการลดลง วิตามินบางชนิด เช่น วิตามิน B และวิตามิน C จะเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเรากินอาหารที่คุณค่าลดลง แต่กลับเพิ่มภาระสารพิษให้กับร่างกาย ตับและระบบขับของเสียต้องทำงานหนักมากขึ้น หากเป็นพฤติกรรมที่ทำต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวม และกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยเสริมที่เพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ในระยะยาว สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ หลายคนมักคิดว่าการแช่ตู้เย็นคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และการอุ่นซ้ำก็ไม่น่ามีอันตราย แต่ความจริงแล้ว ความร้อนสูงจากการทอดหรืออบซ้ำหลังการแช่เย็น เป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นการเกิดสารอันตรายเหล่านี้ ทางเลือกที่ดีกว่าคือ ควรปรุงมันฝรั่งในปริมาณที่พอดีต่อการรับประทาน ไม่ควรเก็บมันฝรั่งสุกไว้นาน และหลีกเลี่ยงการนำมันฝรั่งที่แช่เย็นแล้วไปทอดซ้ำ เพราะแม้จะอร่อยและสะดวก แต่ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ก็อาจไม่คุ้มกับสุขภาพในระยะยาวของคุณและคนในครอบครัว
ข้อที่ 3 เนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกแล้ว โดยเฉพาะเนื้อแดงและเนื้อแปรรูป เช่น หมู ไก่ เนื้อวัว ไส้กรอก เบคอน หรืออาหารประเภทปิ้งย่างทอดที่หลายคนมักทำไว้ครั้งละมากๆ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่ออุ่นกินซ้ำในวันถัดไป พฤติกรรมนี้ถือว่าอันตรายกว่าที่หลายคนคิด เพราะเมื่อเนื้อสัตว์ผ่านความร้อนสูงในการปรุงสุกครั้งแรก จะเกิดสารบางชนิดขึ้นแล้ว เช่น สารกลุ่มเอมีนจากการปรุงด้วยความร้อน และเมื่อถูกเก็บไว้ในตู้เย็น จากนั้นนำมาอุ่นซ้ำ โดยเฉพาะการอุ่นด้วยไฟแรง ทอดซ้ำ หรือย่างซ้ำ สารเหล่านี้อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง และเพิ่มปริมาณสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากขึ้น สิ่งที่น่ากังวลคือ โปรตีนและไขมันในเนื้อสัตว์ เมื่อถูกออกซิไดซ์จากการเก็บและการอุ่นซ้ำหลายครั้ง สามารถก่อให้เกิดสารกลุ่มไนโตรซามีน และสารจากการเผาไหม้บางชนิด ซึ่งมีงานวิจัยจำนวนมากชี้ว่า การได้รับสารเหล่านี้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร เช่น กระเพาะอาหาร ลำไส้ และลำไส้ใหญ่ โดยเฉพาะในคนที่กินเนื้อแปรรูป หรือเนื้ออุ่นซ้ำเป็นประจำแทบทุกวัน ความเสี่ยงจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่จะค่อยๆ สะสมอย่างเงียบๆ โดยที่ร่างกายไม่แสดงอาการเตือนช่วงแรก นอกจากนี้ เนื้อสัตว์ที่แช่ตู้เย็นหลังปรุงสุก หากเก็บไว้นานเกินไป แม้จะไม่มีกลิ่นเหม็น หรือรสชาติเปลี่ยนชัดเจน แต่โครงสร้างภายในของอาหารอาจเริ่มเสื่อมสภาพ ไขมันเกิดการเหม็นหืนในระดับที่มองไม่เห็น ส่งผลให้ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการกำจัดของเสีย เมื่อร่างกายต้องเผชิญกับสารตกค้างเหล่านี้ซ้ำๆเป็นเวลานาน ระบบภูมิคุ้มกันอาจอ่อนแอลง และเพิ่มโอกาสให้เซลล์ผิดปกติเกิดและเติบโตได้ง่ายขึ้น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาว สิ่งที่หลายคนไม่ทันคิดคือ การอุ่นเนื้อสัตว์ซ้ำไม่ได้แค่ทำให้คุณค่าทางอาหารลดลงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มภาระความเสี่ยงให้ร่างกายโดยไม่จำเป็น ยิ่งในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับตับ ลำไส้ หรือระบบย่อยอาหาร การกินเนื้อสุกแช่เย็นแล้วอุ่นซ้ำเป็นประจำ อาจส่งผลเสียมากกว่าที่คาดไว้ ทางที่ดีที่สุดคือควรปรุงเนื้อสัตว์ให้พอดีกับการรับประทานในแต่ละมื้อ หากจำเป็นต้องเก็บจริง ๆ ควรเก็บในระยะเวลาสั้นที่สุด และหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำหลายครั้ง เพราะความสะดวกในวันนี้อาจกลายเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพที่สะสมไปตลอดหลายปีโดยที่เราไม่รู้ตัว
ข้อที่ 4 ข้าวสุกที่หุงแล้วนำไปแช่ตู้เย็น เป็นพฤติกรรมที่พบได้แทบทุกบ้าน โดยเฉพาะครอบครัวที่หุงข้าวไว้ครั้งละมากๆ เพื่อกินหลายมื้อ หลายวัน หลายคนเชื่อว่าการแช่ตู้เย็นจะช่วยป้องกันข้าวบูดและปลอดภัยต่อการนำมาอุ่นกินซ้ำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ข้าวสุกเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงสูงมาก หากเก็บรักษาไม่ถูกวิธี โดยเฉพาะในแง่ของสารพิษและแบคทีเรีย ที่อาจส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว หลังจากข้าวสุกแล้วเริ่มเย็นลง จะเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิด โดยเฉพาะแบคทีเรียที่สามารถสร้างสารพิษได้ แม้การแช่ตู้เย็นจะช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดได้ทั้งหมด หากข้าวถูกทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกินไปก่อนนำไปแช่ หรือเก็บไว้นานหลายวัน เชื้อบางชนิดอาจสร้างสารพิษสะสมอยู่แล้ว ซึ่งสารพิษเหล่านี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ง่าย แม้จะนำข้าวไปอุ่นให้ร้อนอีกครั้งก็ตาม สิ่งที่น่ากังวลคือ เมื่อร่างกายได้รับสารพิษจากอาหารซ้ำๆเป็นเวลานาน ตับและระบบขับของเสียจะต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง หากเกิดการสะสมเรื้อรัง อาจส่งผลให้เกิดการอักเสบภายในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว การอักเสบเรื้อรัง ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาว โดยเฉพาะในระบบทางเดินอาหาร เช่น ลำไส้ กระเพาะอาหาร และตับ นอกจากนี้ การอุ่นข้าวซ้ำหลายครั้งยังทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลงอย่างมาก วิตามิน B ที่มีความสำคัญต่อระบบประสาท และการเผาผลาญพลังงานจะเสื่อมสภาพ เมื่อร่างกายได้รับพลังงานจากข้าว แต่ขาดสารอาหารที่สมดุล ในขณะเดียวกันกลับได้รับสารตกค้าง หรือสารพิษจากการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม ก็จะส่งผลให้สุขภาพโดยรวมค่อยๆ แย่ลงโดยไม่รู้ตัว ยิ่งในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้น สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดคือ ข้าวที่ไม่มีกลิ่น ไม่ขึ้นรา และดูปกติ แปลว่ายังปลอดภัย แต่ความจริงแล้ว อันตรายบางอย่างไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือ ควรหุงข้าวให้พอดีกับการรับประทานในแต่ละมื้อ หากจำเป็นต้องเก็บ ควรรีบแช่ทันทีหลังข้าวอุ่นลง และไม่ควรเก็บไว้นานเกินไป รวมถึงหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำหลายครั้ง เพราะพฤติกรรมเล็ก ๆ ที่ทำเป็นประจำนี้ อาจกลายเป็นความเสี่ยงสะสม ที่ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวโดยที่เราไม่ทันระวัง
ข้อที่ 5 น้ำมันพืชที่ผ่านการใช้งานแล้ว และนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำ เป็นพฤติกรรมที่หลายบ้านทำเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะน้ำมันที่ใช้ทอดอาหาร เช่น ทอดหมู ทอดไก่ ทอดปลา หรือของทอดต่างๆ หลายคนเสียดายน้ำมัน เห็นว่ายังใส ยังไม่มีกลิ่น จึงกรองแล้วนำไปแช่ตู้เย็น หวังว่าจะช่วยยืดอายุการใช้งาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว น้ำมันที่ผ่านความร้อนสูงมาแล้ว ถือเป็นหนึ่งในอาหารที่มีความเสี่ยงสูงมากต่อสุขภาพ หากนำกลับมาใช้ซ้ำ ไม่ว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือไม่ก็ตาม เมื่อน้ำมันพืชถูกความร้อนสูงจากการทอด โครงสร้างของไขมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและการแตกตัวของกรดไขมัน ส่งผลให้เกิดสารพิษหลายชนิด เช่น สารอนุมูลอิสระ และสารประกอบที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ แม้จะนำไปแช่ตู้เย็น สารเหล่านี้ก็ไม่ได้หายไป เพียงแค่ชะลอการเสื่อมสภาพเท่านั้น และเมื่อถูกนำกลับมาอุ่นหรือทอดซ้ำอีกครั้ง สารพิษเหล่านี้จะยิ่งเพิ่มปริมาณและรุนแรงขึ้น สิ่งที่น่ากลัวคือ สารพิษจากน้ำมันที่ใช้ซ้ำมีความเกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกาย เมื่อเราบริโภคเข้าไปเป็นประจำ ตับจะต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อกำจัดสารพิษเหล่านี้ หากสะสมเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ตับเสื่อม เกิดความผิดปกติของเซลล์ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับและมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ความเสี่ยงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่จะค่อยๆสะสมจากการกินอาหารทอดซ้ำโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้น้ำมันที่ผ่านการใช้งานแล้ว แม้จะดูใส แต่ภายในอาจมีสารตกค้างจากอาหารที่ทอด เช่นโปรตีน เศษแป้ง หรือสารเคมีจากวัตถุดิบ เมื่อเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วนำออกมาใช้ซ้ำ สารเหล่านี้สามารถเกิดปฏิกิริยากับความร้อนอีกครั้ง และก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งในระดับที่สูงขึ้น ยิ่งทอดซ้ำหลายรอบ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น โดยเฉพาะในคนที่ชอบกินของทอดเป็นประจำ ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือ ควรใช้น้ำมันทอดเพียงครั้งเดียว หรืออย่างมากไม่ควรใช้ซ้ำหลายครั้ง และไม่ควรเก็บน้ำมันใช้แล้วไว้ในตู้เย็น เพื่อหวังว่าจะปลอดภัย เพราะตู้เย็นไม่สามารถกำจัดสารพิษที่เกิดจากความร้อนได้ ความประหยัดเพียงเล็กน้อยในวันนี้ อาจแลกมาด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาว ซึ่งไม่คุ้มค่าเลยเมื่อเทียบกับชีวิตและสุขภาพของเรา
ข้อที่ 6 อาหารประเภทซุป แกง หรืออาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก เช่น แกงจืด แกงเผ็ด ต้มยำ หรือซุปกระดูก ที่ปรุงสุกแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่ออุ่นกินซ้ำหลายครั้ง เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่หลายคนทำโดยไม่รู้ว่ากำลังเพิ่มความเสี่ยงให้กับสุขภาพในระยะยาว อาหารประเภทนี้มักถูกมองว่าปลอดภัย เพราะเป็นอาหารต้ม ไม่ใช่ของทอดหรือของย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับเป็นอาหารที่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากเมื่อเก็บไว้นาน และอุ่นซ้ำหลายรอบ หลังจากการปรุงสุก อาหารประเภทแกงและซุปจะมีทั้งโปรตีน ไขมัน และเครื่องปรุงจำนวนมาก เมื่อนำไปแช่ตู้เย็น แม้จะดูไม่บูด ไม่มีกลิ่น แต่ภายในอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างช้าๆ โดยเฉพาะไขมันที่ลอยอยู่ในน้ำแกง ซึ่งสามารถเกิดการออกซิไดซ์ได้ง่าย เมื่ออาหารเหล่านี้ถูกนำมาอุ่นซ้ำหลายครั้ง โดยเฉพาะการอุ่นแบบเดือดจัด สารจากการเสื่อมสภาพของไขมันและโปรตีนอาจเพิ่มปริมาณขึ้น และกลายเป็นภาระต่อร่างกายอย่างเงียบๆ อีกจุดที่น่ากังวลคือ อาหารประเภทน้ำมักถูกอุ่นซ้ำมากกว่าหนึ่งครั้ง หลายบ้านตักกินไม่หมด แล้วนำกลับไปแช่ตู้เย็น วนซ้ำแบบนี้หลายวัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไปมา จะเพิ่มโอกาสให้เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดเจริญเติบโต และสร้างสารที่เป็นอันตราย แม้เชื้อบางส่วนจะถูกทำลายด้วยความร้อน แต่สารพิษที่เกิดขึ้นแล้วอาจไม่ถูกทำลายทั้งหมด เมื่อรับประทานเข้าไปเป็นประจำ ร่างกายจะต้องรับภาระจากสารตกค้างเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง เมื่อร่างกายต้องเผชิญกับการอักเสบภายในจากสารเสื่อมคุณภาพของอาหารเป็นเวลานาน ระบบภูมิคุ้มกันอาจอ่อนแอลง และการทำงานของตับ ลำไส้ และกระเพาะอาหารจะหนักขึ้น การอักเสบเรื้อรังถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เชื่อมโยงกับการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
สิ่งที่หลายคนมักเข้าใจผิดคือ อาหารที่ต้มจนเดือดใหม่อีกครั้ง แปลว่าปลอดภัย แต่ความจริงแล้ว อันตรายบางอย่างไม่สามารถมองเห็น กลิ่นไม่เตือน และรสชาติไม่เปลี่ยน ทางเลือกที่ปลอดภัยคือ ควรปรุงอาหารประเภทแกงและซุปในปริมาณที่พอดีต่อการรับประทาน หากจำเป็นต้องเก็บ ควรแบ่งเป็นส่วนเล็กๆ แช่ทันที และอุ่นเพียงครั้งเดียวเท่าที่จะกินหมด ไม่ควรอุ่นซ้ำไปซ้ำมา เพราะทุกครั้งที่อุ่นคือการเพิ่มความเสี่ยงให้ร่างกายโดยไม่จำเป็น สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าตู้เย็นไม่ใช่เกราะป้องกันสุขภาพ ตู้เย็นช่วยชะลอการบูดเสียของอาหารได้ แต่ไม่สามารถหยุดการเกิดสารอันตรายทั้งหมดได้ พฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน อาจเป็นตัวสะสมความเสี่ยงในระยะยาว การเลือกปรุงอาหารให้พอดี กินสดใหม่ และหลีกเลี่ยงการแช่และอุ่นซ้ำบ่อยๆ คือการดูแลสุขภาพที่ง่ายที่สุด และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการลดความเสี่ยงของโรคร้ายอย่างมะเร็งได้ โดยที่หลายคนคาดไม่ถึง